สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระมารับชมกันอีกแล้วนะครับ เป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนปี สองสี่แปดห้า วัดสุทัศน์นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์สังฆาฏิสั้นหน้ายักษ์นะครับ ก็นานๆจะเจอพิมพ์นี้สวยๆสักองค์หนึ่ง ค่อนข้างหายากครับ สภาพก็เดิมนะครับ สภาพเดิมๆ มีโค้ดนะครับ มีโค้ด เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ ก็ดูหน้าก่อนครับที่มาของคำว่าหน้ายักษ์นะครับ ก็เหมือน เหมือนจะมีเขี้ยวหน้าจะยิ้มดุดุหน่อยนะครับ พิมพ์นี้จะไม่ค่อยเจอจมูกโด่งๆหน้าตาชัดๆนะครับ องค์นี้ถือว่าสมบูรณ์มาก สังฆาฏิสั้นนะครับ ซุ้มอะไรลึกคมชัดครับ พระแบบนี้น่าสะสมครับ รอยควักเม็ดหูดยังเขียวอยู่เลยนะครับ พระเดิมดีมาก ฟอร์มตรงครับ นี่ข้างหลังมีผิวไฟอยู่เลยนะครับ คาดว่าพระน่าจะเก็บอยู่ในกล่องอะไรสักอย่างนะครับ เพราะข้างหลังกับข้างหน้าคนละสี ข้างหลังยังเดิมๆผิวไฟอยู่เลยครับ ข้างหน้าค้ำนิดนึง น่าจะวางไว้ใส่ไว้ในกล่องอะไรสักอย่างครับ คราบขี้เบ้านะครับ ดำๆเดิมๆเลยครับอย่างนี้ มีโค้ดชัดเจนนะครับ ธรรมจักรและอกเรานะครับ ดีเขาเลี่ยมพลาสติกแต่ก็เปิดให้เห็นโค้ดนะครับ มีโค้ด ก็ก้นสีแบบนี้ก็พระเดิมครับ ไม่ต้องกลัวครับ ก็เป็นอีกพิมพ์ที่น่าสะสมนะครับ เป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างหายาก สวยๆแบบนี้ก็ค่อนข้างมีราคาครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ